สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมสดนำชัยในสดนำชัยซูสตอรี่นะครับโอ้หน้าผมอาจจะลายๆด่างๆหน่อยนะครับเพราะว่า แดดนะครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ที่บ้านสวนครับ ยโสธรนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูคุณคริสกับคุณซันซันนะครับ อ่าเดี๋ยวกลับกล้องก่อน นี่นะครับคริสกับซันอยู่ในกรงนี้ครับ อันนี้ใคร นี่คุณหนักแน่นครับ ครับคริสซันคริสซัน สวัสดี สวัสดีครับ ครับ จุ๊บหน่อยที อ๋ออ๋อ พี่คริสพี่คริสพี่คริสจุ๊บหน่อย อ๋ออ๋อ ครับยังไม่ออกยายบอกว่ายังไม่ให้ออก ยายบอกตามยากตอนกลางวันใช่ไหม นอนต้นไม้นั่งอยู่ต้นไม้ใช่ไหม เดี๋ยวตอนเย็นเรามาปล่อยกันนะครับ โอเคเอ้าทำไมกัดขนตัวเองอ๋อกัดขนที่หลุด ครับผม ไม่ได้กัดที่หางตัวเองใช่ไหมฮะ กัดที่มันหลุดใช่ไหมเออ ถ้ากัดหางตัวเองนะฉันจะเอาไปโผดนะ อ่า โอเค นี่นะครับใครที่ถามหาคริสกับซันซันนะครับคริสที่เป็นฮาร์เลควินซันซันที่เป็นแคทเธอรีนานะครับตอนนี้ มาอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วเรียบร้อยนะครับดูบรรยากาศนะครับทุกคน ต้นไม้ล้อมรอบนะครับ คาดหวังไว้ว่าจะไข่ในเร็ววันนะครับผม <laughs> โอเคทุกคนนะครับ เพื่อนๆอยากเห็นสัตว์เลี้ยงตัวไหนของผมอยากเห็นผมทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ